Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
เพื่อนวันนี้วันพาเพื่อนๆมาดู ที่ทิ้งขยะที่นี่นะคะ คือเขาจะมีสามถังให้เราแบบนี้ คือถังหนึ่งจะเป็นสำหรับอาหาร อีกถังหนึ่งจะเป็นสำหรับกระป๋องหรือแก้ว อีกถังหนึ่งจะเป็นกระดาษ พวกกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะทิ้ง และเนื่องจากดิฉัน ใส่ผิดอีกแล้วรอบนี้ เขาก็เลย เอาอันนี้ค่ะ มาปิดไว้ให้ดิฉัน <laughs> เพราะดิฉันน่ะใส่ผิดอีกแล้ว ดิฉันน่ะใส่กระถางต้นไม้ แต่กระถางต้นไม้อ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นแก้วคือขยะขยะไอ้ถัง ที่มันใส่ผิดเข้าไปในถังเมื่อกี้นะคะ นี่นี่นะคะ คือคือคือที่ขยะมันใส่ผิดแล้วเขาก็เลยไม่เอาไป นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนกระถางต้นไม้ ตอนแรกวันก็นึกว่ามันเป็นไอ้นี่ เป็น เป็น เป็นแก้ว แล้วเราจะทิ้งได้ ปรากฏว่าไม่ได้ พลาดอีกแล้วค่ะ วันนี้พลาดอีกแล้ว แก้วค่ะทุกคน ดิฉันน่ะก็เลยทิ้งลงถังอันเนี้ยไม่ได้ วันและเนื่องจากช่วงนี้คุณสามีกำลังจะเอาขยะในบ้านที่ เราจะต้องเอาไปทิ้งที่โรงขยะนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ขยะที่เรากำลังจะเอาไปทิ้งกันเย็นนี้นี่นะคะ อันเนี้ยเราเราเราทิ้งในถังขยะธรรมดาที่เขามารับเราแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันเนี้ยเขาจะมีรถมามามารับขยะให้เราแต่เราจะต้องแยกค่ะ และทิ้งทิ้งขยะที่นี่เสียเงินด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เสียเงิน นี่แหละค่ะ วันนี้วันมาแค่นี้แหละ วันมาแค่จะพูดเรื่องทิ้งขยะ ดิฉันทำพลาดอีกแล้วค่ะ แล้วเขาก็เลยแปะไว้นะคะดีเดอร์โอ้ยตาดิฉัน แดดดีเวอร์ค่ะ เดี๋ยวจะมานั่งทานกาแฟ อะไรข้างนอกกันนะคะ มาชมวิวไหนๆก็ทำเต็นท์แล้วนะคะ ก็เลยจะต้อง มานั่งให้คุ้มซะหน่อยไหนๆก็ไอ้นี่แล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาสั้นๆแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไร
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back.